ครับสวัสดีครับกลับมาพบกัน อีกหนึ่งคลิปนะครับในช่อง เออของ TKS CCTV IP Camera นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมา ตอบคำถามลูกค้านะครับหลายๆลูกค้านะครับที่ เคยสอบถามเข้ามานะครับว่า หลังจากที่ เราได้ จ้างช่าง หรือว่าอาจจะเป็นคนรู้จักหรืออาจจะเป็นช่างมือสมัครเล่นก็ดีมือใหม่ก็ดีคนรู้จักก็ดีอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่เราติดตั้งกล้องวงจรปิดไปแล้วเนี่ย ลูกค้าถามกลับมาว่าเขา สามารถที่จะ ดูภาพที่บ้านเราได้ไหมนะครับ ก็เป็นคำถามที่ ผม อสอบถามกันเข้ามาเยอะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้างานก็ดีหรือว่าจะเป็นการสอบถามผ่านตัว ข้อความเข้ามาก็ดีไม่ว่าจะเป็นทางเฟซหรือทางไลน์นะก็สอบถามกันเข้ามาเยอะ ที่หนักสุดก็คือ ไม่ใช่แค่ถามอย่างเดียวครับคือเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ผู้ที่ใช้งานเองเนี่ยไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแอดมินในการ ในการควบคุมตัว ระบบกล้องวงจรปิดแต่ถูกแชร์ให้มาเป็น user นะครับอันนี้คือเคสหนึ่งที่ผมเคยเจอนะครับแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับ ทีนี้คำถามที่ว่า ช่างที่มาติดตั้งเนี่ยสามารถที่จะดูกล้องวงจรปิด ในออฟฟิศเราหรือบ้านเราได้ไหมผมจะตอบแบบนี้ครับว่า สามารถที่จะดูได้ครับแต่ มันมีข้อแม้อยู่ประมาณ หนึ่งข้อนะครับ หนึ่งถึงสอง ข้อนะครับ ข้อแม้ที่หนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าช่างเนี่ยเขารู้ password ของตัว ระบบ เครื่องบันทึกนะครับก็คือตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น IP Camera เอ็น วี อาร์ ก็ดีหรือว่ามันจะอาจจะเป็นพวกกล้อง Analog ดี วี อาร์ ก็ดีนะครับถ้าเกิดว่าเขารู้ password ของเรานะครับ เขาสามารถที่จะ เข้ามาดูภาพทั้งหมดได้นะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งครับในกรณีที่เราติดตั้งกล้อง ที่เป็นประเภท all in one นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับประเภทติดอะไรอะที่ที่ไม่ได้มี ที่ไม่ได้มีการ add เข้าเครื่องบันทึกนะครับปกติแล้วเนี่ยกล้องประเภท IP Camera เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะมีระบบ encryption ก็คือ เขาจะบังคับให้เราสร้าง password ครับทุกๆทุกๆแบรนด์น่าจะเป็นทุกๆยี่ห้อด้วยซ้ำหรือว่าอาจจะเป็นทุกๆตัวก็ได้นะครับเขาจะบังคับให้เรา กำหนด password นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าทีมช่างหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เขามาติดตั้งให้เรา แล้วเขารู้ password ตรงนี้นะครับเขาสามารถที่จะ access เข้ามาดูกล้องที่ออฟฟิศเราได้นะครับ ทีนี้คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะแก้ไขยังไง ในคลิปนี้ผมมีคำตอบนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับแนวทางในการแก้ไขในส่วนของตัว password นะครับ ผมจะแนะนำอยู่สองถึงสามขั้นตอนนะครับสองถึงสามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับในเรื่องของตัว password แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เราบันทึกลงเครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ หรือว่า ดี วี อาร์ ก็ดี ระบบ IP หรือว่าระบบระบบ Analog ก็ดีนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราติดตั้งแบบ standalone หรือว่าแบบ all in one แบบที่ไม่ได้ลงเครื่องบันทึกแบบเดี่ยวๆอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ เราควรที่จะเข้ามาเปลี่ยน password นะครับ เปลี่ยน password ในนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการเปลี่ยน password ไง เดี๋ยวผมจะทำผมจะพาไปดูเป็น guideline ให้นะครับว่ามันอยู่ในเมนูอะไรของอของเครื่องบันทึกนะครับ ทั้งสองแบบนะครับ นี่คือวิธีการที่หนึ่งนะครับ วิธีการที่สองครับก็คือ กรณีที่เราจะต้องลงทะเบียนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเราจะดูอะไรนะกล้องวงจรปิดผ่านมือถือนะครับ ทุกๆแบรนด์ทุกๆยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีแอปพลิเคชันให้เราดาวน์โหลดมานะครับบนมือถือนะครับ แล้วก็ให้เราลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้แหละครับเราควรที่จะลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับ ด้วยตัวเองแล้วก็สร้าง username password เป็นของตัวเอง เราไม่ควรที่จะให้ใครก็แล้วแต่ครับไปลงทะเบียนให้เรานะครับนะครับ ลงทะเบียนให้เราแล้วก็อาจจะใช้วิธีการแชร์มา ตรงนี้ก็หมายความว่าคนที่ลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะอาจจะเป็นแอดมินนะครับ แล้วก็แชร์มาให้ให้ให้คนที่เป็นเจ้าของเป็น user สำหรับดู มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้สิทธิ์แอดมินตรงนั้นนะครับ กรณี <coughs> ที่สามนะครับ กรณีที่สามสำหรับกรณีที่สามเนี่ย กรณีที่สามคือเราต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับว่าในเครื่องบันทึกเนี่ยมีการเพิ่ม user เข้ามาเพิ่มไหม ปกติแล้วเนี่ยเครื่องบันทึกที่เป็น เอ็น วี อาร์ ก็ดีหรือว่า ดี วี อาร์ ก็ดีเนี่ยระบบ IP Analog หรือว่าเป็นกล้องแบบ standalone แบบนี้แบบ all in one แบบนี้ก็ดีนะครับ ในเมนูที่เป็นคำว่า user เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับอยู่ตรงไหน ในเมนูที่เป็นคำว่า user เนี่ยเราสามารถที่จะ add เพิ่ม user เข้ามาได้ มากกว่าหนึ่งนะครับ มากกว่า หนึ่ง อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ผมคิดว่าเคยทำเนี่ยมันคือมันจะมากกว่าหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีการแอบ คือผมจะอาจจะไม่ใช่คำว่าแอบนะ เพราะว่าการที่ไป add เพิ่ม IP เอ้ยไม่ใช่ดิ ไป add user เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันมีทั้งข้อดีและข้อข้อเสียนะครับ ข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ซึ่งมันแล้วแต่ผู้ที่ add เนี่ยจะเอาไปใช้แบบไหน แต่ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของอุปกรณ์เจ้าของกล้อง ผมคิดว่าเราอาจจะเข้าไปตรวจสอบแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมี user ที่มากกว่า หนึ่ง แนะนำให้ลบทิ้งนะครับ เพราะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการสร้าง user เข้ามาเพื่อที่จะ access เข้ามาภายหลังนะครับ ก็จะมีด้วยกันประมาณ สาม กรณีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการแก้ไขแต่ละแต่ละข้อนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูการแก้ไข password ในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ผมจะมีตัวอย่างเป็น เอ็น วี อาร์ ของ Dahua นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทุกๆ เอ็น วี อาร์ ทุกๆ ดี วี อาร์ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Analog หรือว่าระบบ IP ก็ดีอะครับ มันจะมีเมนูที่ชื่อว่า Account นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งในยี่ห้ออื่นๆก็อาจจะไม่เหมือนกันครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ใน Setting หรือก็เมนูที่ชื่อว่า Account หาเมนูหาเมนูนี้ให้เจอครับ เดี๋ยวก็จะเจอ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เราก็เข้ามาที่เมนูครับ ถ้าเป็นของ Dahua เนี่ยมันจะอยู่ในเมนู Account ครับตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จะเห็นไหมครับว่าตรงนี้อ่ะมันจะมีเพียงหนึ่ง Account เท่านั้นนะครับ Account ตัวนี้จะเป็น Account Default ที่มาจากโรงงาน ซึ่งจะเป็นสิทธิ์แอดมินนะครับ ได้สิทธิ์แอดมินนะครับ ในกรณีที่เราจะเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เข้ามาที่นี่ แล้วเราก็มา edit password นะครับ สมมุติว่าเราติดตั้งกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ <coughs> อ่ะเสร็จแล้ว แล้วทางทีมช่างเนี่ยเขาอาจจะ set password ไว้ คือการ set password ของทีมช่างเนี่ยมันก็มีหลายเหตุผลนะครับหนึ่งเขาอาจจะ set up มาแล้วเพื่อความรวดเร็วนู่นนี่นั่นนะ set up มาให้ให้มันรวดเร็ว ถ้าเกิดว่ามัวมาเซตที่ให้ลูกค้าเซตอาจจะลูกลูกค้าอาจจะคิดเยอะคิดนานอะไรเงี้ยจนเสียเวลาอะไรประมาณนี้เขาอาจจะอ่าเรียกว่า set up มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เข้ามาแก้ไขตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจว่าจะมีใครรู้หรือเปล่า เราก็เข้ามาแก้ไขตรงนี้ได้นะก็เข้ามาคลิกที่เมนูที่เป็นรูปดินสอตรงนี้ครับ แล้วเราก็มาใส่คำว่า modify password แล้วต้องบอกไงว่าแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันครับ เราก็มา modify modify password ก็ยืนยัน password ตัวเก่าครับสำคัญนะครับ มันจะให้ใส่ password ตัวเก่าก่อนนะครับ ก็ต้องจำของตัวเก่าให้ได้นะครับอ่าถ้าเราจำไม่ได้ มันก็จะแก้ไขไม่ได้นะครับ ทุกๆยี่ห้อครับเหมือนกันหมด แล้วก็ใส่ตัวเก่าแล้วก็ยืนยันนะครับอ่าแล้วก็ใส่ new password แล้วก็ confirm password ตรงนี้ครับ จะเห็นว่าตรงนี้คำว่า system นะครับ คือเราคนที่เป็นสิทธิ์แอดมินเนี่ยสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ backup ตั้งแต่เซตนู่นนี่นั่น set up camera ที่เห็นว่าตรงนี้เราเราสามารถที่จะเพิ่มสิทธิ์ได้กำหนด permission ได้ครับ เราก็เข้าไปแก้ไขตรงนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้เองครับ การแก้ไข password ก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่คือการแก้ไขในหัวข้อที่หนึ่งนะครับนะทีนี้ในหัวข้อที่สองเนี่ยมันเป็นการแก้ไขผ่านตัวคือการอ่ะเด็กการแก้ไขผ่านตัวตัวแอป ซึ่งผมจะไม่อธิบายแล้วกัน เพราะว่าในกรณีที่เราติดตั้งแอปใหม่เนี่ยนะครับ เราก็คือปกติมันก็จะทุกแอปครับ มันก็จะบังคับให้เราเนี่ยสร้าง Account ขึ้นมา จะสมัครด้วยเบอร์มือถือหรือว่าอีเมลก็ดี เราก็ลงทะเบียนเป็นของเราเลยนะครับ พอเราลงทะเบียนเป็นของเราเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งอันนี้ผมจะไม่แนะนำนะ เพราะว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่ามันทำยังไงนะครับ อ่ะอันนี้คือข้อที่สองนะครับ การกำหนด username password บนมือถือนะครับ เราไปดูหัวข้อที่สามครับก็คือ จะเห็นว่าตรงนี้โอเค เราเปลี่ยน password ตัวแอดมินแล้วใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนแล้วนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันมี user มากกว่าหนึ่ง อันนี้ต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องระวังให้ดีนะครับนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแต่ละที่เนี่ยมีข้อกำหนดหรือว่า policy ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็บางที่อาจจะยอมให้ช่างดูได้ หรือบางที่อาจจะอะไรอ่ะกำหนด permission ให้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 คนดูได้มากกว่าหนึ่งคนนะครับ ทีนี้พอกำหนดให้คนดูมากได้กว่าหนึ่งคนเราอาจจะใส่เป็นหนึ่ง สอง สามแต่ถ้าเกิดว่าที่ไหนที่เฮ้ยไม่ไม่มีฉันดูคนเดียวอะไรเงี้ยก็ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาตรวจสอบแล้วเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการแอบสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็อาจจะลองอะไรอะไปทบทวนดูว่าเรากำหนดไว้ไหมหรือยังไงอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรเลยแล้วก็ลบทิ้งไปซะอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งแต่ละที่มันก็มีนะครับในอย่างเช่นในองค์กรที่ต้องการที่จะให้เขาเรียกว่าอะไรผู้บริหารอาจจะให้ดูทั้งหมด สิบ กล้องเลย แต่สำหรับรปภเราจะให้ดูเฉพาะ สี่ กล้อง เราก็มากำหนด permission ตรงนี้นะครับ ส่วนการจะเพิ่ม account หรือว่ากำหนด permission กำหนดสิทธิ์ยังไง อันนี้ถ้าเกิดใครมีคำถาม ก็ลองคำถามมาดู เดี๋ยวผมจะอธิบายขึ้นไปนะครับ นี่คือขั้นตอนในการเข้ามาตรวจสอบนะครับว่าเราได้สิทธิ์แอดมินไหม แล้วก็เข้ามาเปลี่ยน password เข้ามากำหนดพวกสิทธิ์ต่างๆครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับขั้นตอนในการตรวจสอบแล้วก็การเปลี่ยน password นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ขั้นตอนนะครับ ผมจะอธิบายเทคนิคเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็คือ ในกรณีที่เราไม่เปลี่ยน password เนี่ยปกติปกติแล้วเนี่ยการ การดูกล้องนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การดูกล้องผ่านตัวเครื่องบันทึกหรือว่าตัวกล้องแบบนี้ก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะ ทำการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าผ่านระบบ พี ทู พี นะครับระบบผ่านระบบ พี ทู พี ทีนี้ ในกรณีที่มีการลงทะเบียนไปแล้วหนึ่ง สมมติว่าผมเป็นแอดมินนะครับผมเป็นผมเป็นแอดมินนะ ผมใช้โทรศัพท์เนี่ย มา สแกน คิว อาร์ Code ปิดเข้าไปแล้วนะครับอ่า มาสแกน คิว อาร์ Code ไปแล้วหนึ่งครั้ง ทีนี้ การที่เราจะมาสแกน คิว อาร์ Code ในครั้งที่สองเนี่ยมันจะทำไม่ได้ ระบบมันจะบอกว่า มันถูกลงทะเบียนไปแล้วด้วย นาย เอ บี ซี อะไรก็ว่าไปนะครับมันถูกลงทะเบียนไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่า มีคนรู้ password เรา ก็ยังสามารถที่จะนำไปดูภาพได้นะครับ โดยที่ สามารถโดยที่เขาเนี่ยสามารถจะนำ หมายเลข serial ที่อยู่บน คิว อาร์ Code คือ คิว อาร์ Code เนี่ยมันก็จะมีหมายเลข serial อยู่ใช่ไหมครับอ่านั่นแหละมันแปลงไม่ยากครับเอากล้องมาถ่ายหรือว่าใช้ซอฟต์แวร์ในการถ่ายปุ๊บเนี่ยมันก็จะอ่ามันก็จะเปลี่ยนจาก คิว อาร์ Code ตัวสี่เหลี่ยมเป็นตัวเลข เขาสามารถที่จะเอาตัวเลขตรงนั้นอ่ะมาคีย์หรือว่ามากรอกใส่ในซอฟต์แวร์ที่เป็นซอฟต์แวร์ management ของแต่ละยี่ห้อของแต่ละค่าย ภาพมันก็จะขึ้นมาให้ครับผมจะยกตัวอย่าง กรณีของซอฟต์แวร์ของ Dahua นะครับที่จะเป็นตัวอะไรอะ Smart พี เอส เอส นะครับแล้วก็ในค่ายอื่นก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับคือ ต่อให้ลูกค้าเป็นแอดมินก็จริงนะครับเป็นแอดมินเป็นแอดมินก็จริงสแกน คิว อาร์ Code ไปก่อนแล้วหนึ่งครั้งนะครับ แน่นอนล่ะช่างอาจจะไปสแกนซ้ำไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนแต่เขายังสามารถที่จะเอา Serial หรือว่า หมายเลข คิว อาร์ Code ตัวนั้นมา add ใส่ในซอฟต์แวร์ที่เป็นซอฟต์แวร์สำหรับ manage ตรงนี้ได้ครับเขาก็จะสามารถดูดูดูภาพได้เหมือนกัน ฉะนั้น ถ้าเกิดว่า เขารู้ password เราต่อให้เขาสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ไม่ได้เขาก็จะมี choice ที่สองครับคือ เอาไปอ่าอะไรอะ ไป insert ไป add ใส่บนซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็น เป็นอีกหัวข้อหนึงครับที่ การเปลี่ยน password เนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะครับผมมักจะบอกลูกค้าผมเสมอนะครับว่าให้เปลี่ยน password ไปเลยนะครับเพื่อความสบายใจนะครับผมก็จะอธิบายเพิ่มอย่างนี้ในมุมมองของช่างเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเฮ้ยอยากจะไปสอดส่องดูแลหรืออยากจะไปดูนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของการ maintenance เนี่ยคือถ้าเกิดว่า เขารู้ password ในกรณีที่ลูกค้ามี ปัญหาเขาก็สามารถที่จะ access เข้าไปตรวจสอบให้ได้ แต่สำหรับผมผมมองว่าในกรณีที่ลูกค้ามีปัญหาเนี่ยเรา ก็สามารถที่จะขอ password ลูกค้าได้ใช่ไหมครับ ขอลูกค้าเลย ประมาณนั้นขอลูกค้าเดี๋ยวนั้นเลย แล้วเราก็ค่อย access เข้าไปดูอะไรประมาณไปตรวจสอบได้ ทีนี้พอลูกค้า รู้ว่าเฮ้ยมันมีคนรู้ password เราแล้ว ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนใหม่อะไรประมาณนี้นะครับไปเปลี่ยนใหม่ได้เลยอะไรประมาณนี้คือประเด็นก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คน ที่ติดกล้องส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าโดยตัวส่วนตัวผมก็ผมมองแบบนั้นว่าไม่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ใส่ใจ เพราะว่าหลังจากติดตั้งเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บสแกนผ่านมือถือเสร็จปุ๊บก็จบไม่รู้ว่าไปตรวจสอบหรือว่าไม่รู้ไปเช็คหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนที่ไม่ไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็อาจจะข้ามไป แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ซีเรียส ก็ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับ เอาไปแก้ไขหรือว่าเอาไปปรับปรุงนะครับในในส่วนของตัวระบบ CCTV ที่บ้านนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการแนะนำในในส่วนของการเปลี่ยน password ของตัวเครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่ออะไรลูกค้านะครับ หรือว่า ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ ยังมีคำถามแบบนี้อยู่ หรือว่ากังวลแบบนี้อยู่ คลิปนี้สามารถที่จะ มีคำตอบให้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้คลิปหน้า ผมมีอะไร ดีๆ ใหม่ๆ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ชมกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ